อ่ะพี่เชียร์พี่ตูนค่ะวันนี้มา
อืม ค่ะ
ค่ะ
ร่วมกับสบยช
ค่ะ
ค่ะอืมกับการแถลงข่าวเกี่ยวกับสารเสพติดเนาะ
อืม ได้ โอเคค่ะก็ก็ต้องมาทำความเข้าใจเพราะว่าต้องบอกว่าเอ่อวันนี้เนี่ยมีความเข้าใจผิดในเรื่องนึงมากๆคือเรื่องของยาเสพติดที่มีการเรียกนามแฝง
อืมเป็นไง อืม อืม
ว่าว่าคอลลาเจนน่ะนะคะทีนี้เนี่ยมันก็ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ไม่ได้ไม่ได้นิ่งนอนใจกับกับเรื่องการที่มียาเสพติดแบบนี้ระบาดแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เนื่องจากละกันเนื่องจากมีมีการบอกเล่าข้อมูลที่ก่อให้เกิดความเข้าใจผิดว่า ว่าคอลเอ่อคอลลาเจนที่เป็นยาเสพติดนั้นน่ะเอ๊ะเป็นชาเม่หรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยวันนี้ต้องมาทำความเข้าใจว่าชาเม่ไม่ใช่นะคะ
อืม อืมอืมจริงที่
ไม่ได้มีส่วนของยาเสพติด
จริงที่ผ่านมามันระบาดมาหนักมานานหรือยังคะกับกับการเอาชื่อคอลลาเจนมาใช้เป็นแบบสารเสพติดอะไรเงี้ย
โอ้ ตรงนี้เราไม่ไม่ทราบจริงๆค่ะ
อืม
อืม
คือเรามาทราบตอนที่มีกระแสทางโซเชียลว่า
อืม
มีสารเสพติดที่เรียกว่าคอลลาเจน
อืม
อ่า
และนำรูปภาพของชาเม่ซองชาเม่คอลลาเจนนะคะ
อ่า
ไปประกอบในคอนเทนต์นั้น
อืม อืม
เออ
ซึ่งพอเราเห็นนะคะ แล้วก็มีทางผู้บริโภคลูกค้าของเราเห็นเนี่ยก็เกิดแบบเกิดการออกมาแบบปกป้องมา defend แทน
เออ
ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณลูกค้าเรา
ใช
อืม
ทุกๆคนด้วย
่
อืม
นะคะก็
ขอบคุณมากค่ะ
มีการส่งส่งข้อมูลมาให้ทางเราว่าเออมีมีเพจแล้วก็มีแบบเอ่อมีคนแชร์ข่าวว่า
อืม อืม
ชาเม่คอลลาเจนเกี่ยวข้องตรงนี้หรือเปล่า ซึ่งเราก็เลยอยากจะออกมาชี้แจงยืนยันว่า
อืม
ผลิตภัณฑ์ภายใต้แบรนด์ชาเม่ในทุกๆตัวค่ะ ไม่มีส่วนผสมหรือส่วนเกี่ยวข้องกับสารต้องห้าม และสารเสพติดใดๆ
อืม อ่า
ค่ะ เพราะว่าเป็นเป็นกระแสโซเชียลที่แบบแชร์กันเยอะมาก ซึ่งเกิดให้ก่อก่อให้เกิดความเสียหายกับกับ
ความเข้าใจผิด
อืม
แบรนด์ชาเม่มากๆ เพราะว่าเราก็ตั้งใจทำกันมาอย่างยาวนาน
อืม
ก็ปีนี้ก็เป็นปีที่ สิบสี่ แล้วค่ะ เราก็ไม่ไม่อยากให้เกิดความสับสนกับลูกค้าของเราค่ะ
อ่า
มันส่งผลกระทบยังไงบ้างไหมครับแบบว่ามีคนหลงเชื่อบ้างไหมครับหรือว่ายังไงบ้าง
นี่นี่เป็นจุดกำเนิดเลยค่ะที่ทำให้เราได้ทราบข้อมูลว่า
ค่ะ ใช
เออๆๆ
่
ว่าเอ่อเอ๊ะชาเม่มีคือต้องอย่างที่การ์ตูนแจ้งเมื่อกี้ค่ะว่ามีลูกค้าเนี่ยส่งมาให้เราดูด้วยความหวังดีแล้วก็เอ่อเหมือนอยากที่จะให้เราเนี่ยเอ่อออกมาพูดอะไรบางอย่างกับเรื่องนี้เพราะว่ามีคอมเมนต์เยอะแล้วก็
ส่งมาถาม ค่ะ ใช่
คือคอมเมนต์แม้กระทั่งว่าเอ้ยเรากินซองนี้อยู่เลยเรากินแบรนด์นี้อยู่เลยมันมียาเสพติดหรอหรืออะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งอัลกอริทึมเริ่มขึ้นแล้วว่าคำค้นหาคือชาเม่คอลลาเจน
ใช่
หรอ
หรือเปล่าแบบนี้ค่ะนี่มันคือความเสียหายที่ก็ต้องบอกว่าประเมินค่าไม่ได้แต่วันนี้คือเราก็ได้รับความความร่วมมือกับทางสบยช.ด้วยในการมาให้ข้อมูลตรงนี้แล้วก็มาช่วยเป็นกระบอกเสียงที่ยืนยันอย่างชัดเจนว่าชาเม่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องยาเสพติดนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเบื้องต้นเองในในแบรนด์ของเราเนี่ยคือทั้งพันธกิจหรือว่าเป้าหมายเนี่ยเราตั้งใจที่จะเป็นแบรนด์ไทยที่ไปเติบโตในเรื่องของอาหารเสริมสกินแคร์อยู่แล้วนะคะแล้วก็เอ่อเรื่องพรบประมวลกฎหมายยาเสพติดเนี่ยกฎหมายประมวลยาเสพติด
ใช่ ยืนยัน
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยเราก็ผ่านการคัดกรองเรื่องของสารต้องห้ามสารเสพติดชุดสารเสพติดทุกชนิดที่มันอยู่ในผลิตภัณฑ์อยู่แล้วว่าไม่มี
อืม
ทีเนี้ยคือพอพอเมื่อเกิดมีคนเอาข้อมูลไปบอกเล่าผิดแบบเนี้ยมันสร้างความเสียหายมากๆเพราะว่ามัน
ใช่ค่ะ
มันคือของกินอะถ้าพูดอย่างนั้นเถอะ
แบบ
ค่ะ
แวบแรกที่รู้ครับมันมัน
ก่อให้
ค่ะ
เครียดหรือว่าโมโหหรืออะไรแบบกับตรงนี้ไหมครับแบบ
อ๋อ ก็น่าจะทุกทุกทุกอย่างเลยมั้งคะ
ตกใจดีกว่า
ใช่
เออ
ใช้คำว่าตกใจ
ค่ะก็ก็ให้ให้ความรู้สึกแบบกังวลมากๆ แล้วก็แบบคือคือเราไม่รู้ว่าลูกค้าเราเนี่ยจะจะจะรู้สึกยังไง
อืม
แล้วก็ยังมีความไว้วางใจชาเม่อยู่ไหม
อืม
แต่จากเหตุการณ์ครั้งนี้ค่ะ มันก็ทำให้เรารู้ว่าก็คือมีความซาบซึ้งว่าลูกค้าที่เป็นลูกค้าชาเม่จริงๆ
อืม
คือมีความไว้วางใจและมั่นใจในผลิตภัณฑ์ชาเม่
อืม
มากๆ ว่าเราดูแลเขามาเป็นอย่างดี แล้วเราตั้งใจในมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับให้กับลูกค้า
อืม
แต่ทีนี้ค่ะก็จะมีคนที่อาจจะเตรียมเป็นลูกค้า แล้วก็อยากจะแบบลองซื้อบ้าง
อืม
ก็มีการแบบเอ๊ะ
อืม
หรือว่ามีมีมีสารอันตรายไม่เอาแล้วดีกว่าเอ๊ะว่าจะซื้อให้คุณแม่
อ่าไม่กล้ากินละอะไรเงี้ย
เอ๊ะว่าจะลองทาน
อ่า
คือคือมีคอมเมนต์แบบนี้ แม้แต่คอมเมนต์แบบเดียวเราก็รู้สึกแบบ
อืม
แย่มากๆแล้ว แล้วทีนี้มีเยอะมากๆอะค่ะ คอมเมนต์แบบนี้เยอะมาก แล้วก็มีคนทั้งส่งข้อความมาส่งจดหมายมาถามหรืออะไรต่างๆ
อืม
คือเรารู้สึกว่าเป็นเรื่องที่แบรนด์มีผลกระทบหนักในด้านของชื่อเสียงที่แบรนด์สร้างมาอย่างยาวนานมากพอสมควรเลยทำให้เราต้องมีมาถึงจุดนี้ค่ะ
อืมจริงอืม
นอกจากการพิสูจน์วันนี้มีการเอาผิดคนที่โพสต์หรือว่าอะไรมีมีไหมคะ
โอ้ก็แน่นอนค่ะคือก็ต้องบอกว่าเราก็ต้องปกป้องในในเรื่องของเอ่อ สิ่งที่เราสร้างมา คือเราเรามุ่งมั่นในการสร้างความน่าเชื่อมั่นเชื่อถือ แล้วก็ครองใจในการที่จะ เอ้ย กินชาเม่คือความสบายใจ แต่วันนี้ถ้าสิ่งที่สื่อสารออกไปเนี่ยทำให้เกิดความสับสนและหวาดกลัวหรือว่ารู้สึกว่าอุ๊ยชาเม่เป็นสิ่งอันตรายอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าอันเนี้ยไม่ใช่ละ คือต้องต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าการตั้งใจที่จะเป็นแบรนด์สุขภาพมา สิบสี่สิบห้า ปีมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แล้วก็มันมันผ่านการพิสูจน์มาหลายอย่าง แล้วก็คุณภาพหรือมาตรฐานเนี่ยคือเราก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ข้อนั้นมาอยู่แล้ว ทีเนี้ยต้องบอกว่าความเสียหายมันประเมินมูลค่าไม่ได้ แต่ถามว่าก่อนที่จะมาถึงวันที่เราจะต้องมาพูดถึงการใช้กฎหมายพูดเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยในหลายๆคนที่มีการสื่อสารที่ก่อให้เกิดความเข้าใจผิดในการเข้าข่ายตรงเนี้ยคือหรือหรือพูดง่ายๆเป็นการเข้าข่ายเรื่องของการ โฆษณาโดยการหมิ่นประมาทหรืออาจจะมากกว่านั้น ซึ่งตรงเนี้ยเราเราไม่ได้เราไม่ได้มีความรู้เรื่องกฎหมายขนาดนั้นแล้วเราจึงเอาสิ่งเนี้ยไปปรึกษาทนายเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลักฐาน
ไม่มีการยอมความใช่ไหมคะพี่เชียร์ใช้
ซึ่งยังไม่
อะไรนะคะ
กฎหมายดำเนินคดี
คือต้องบอกว่ากว่าที่จะมาถึงเรื่องของการใช้ภาษากฎหมายคุยกันเนี่ยเราได้มีการนำทั้งพรบดังกล่าวที่เชียร์บอกหรือว่ามาตรฐานต่างๆเนี่ยไปแจ้งแล้วว่าเอ้ยรบกวนเอาข้อมูลลงก่อนนะคือพูดง่ายๆ
อืม
อ่
อ๋อคือคุยหลังบ้าน
เป็นการตักเตือน
าคุยหลังบ้านแล้ว
แล้ว
ทั้งหน้าบ้านและหนาและและ
ทำทุกทางค่ะ
หลังบ้าน
หลังบ้านนะคะทั้งหน้าบ้านและหลังบ้าน
แล้วเขาลบ ลบยัง
ได้รับการเพิกเฉยค่ะ
อื
ได้รับการเพิกเฉยคือก็ต้องบอกว่าเนี่ยคือเราไม่ใช่ว่าอยู่ๆอุ๊ยเป็นความแบบกดเกลี้ยวหรือเปล่าไม่ใช่นะคะเราคุยกันด้วยเหตุผลแต่ตรงเนี้ยเมื่อความเสียหายมันกระจายไปในวงกว้างมากขึ้นมากขึ้นจนจนมันประเมินมูลค่าไม่ได้แล้วเนี่ยเราก็เลยต้องขออนุญาตให้ทนายเป็นผู้ดำเนินการในเรื่องนี้ค่ะ
ม อืม อืม พี่ชายอันนี้มันเป็นเพจที่ทำหรือว่าเป็น
อืม
เป็นลักษณะ
บัญชี
ตอบ
ไหนอืม
บุคคลที่รีวิวหรืออะไร
มีมีทั้งเพจแล้วก็มีทั้งบัญชีบุคคลค่ะ
อืม
แต่ซึ่งก็ต้องบอกว่าเราพยายามติดต่อทุกทางคือติดต่อทั้งหน้าบ้านคอมเมนต์ก็แล้วหรือแม้กระทั่ง
อืม อืม
direct message หรืออีเมลที่เกี่ยวข้องที่มีอะไรที่เราจะสามารถติดต่อได้อะค่ะ
คือเราพยายามติดต่อหลังบ้านก่อนนะคะ
อืม
เมื่อเกิดเรื่องคือเราก็ไม่อยากจะเอาจริงๆแล้วเราเป็นแบรนด์ที่เราตั้งใจที่จะทำสินค้าคุณภาพอย่างเดียวเราไม่ไม่ไม่ได้อยากที่จะเป็นกระแสข่าวในแง่ของไม่ว่าจะเป็นเอ่อเชิงรบหรืออะไรในการแบบปลุกกระแสต่างๆ
อืม อืม ใช่
คือเราเป็นเป็นแบรนด์ที่ที่ตั้งใจทำสินค้าจริงๆอะค่ะ แล้วก็ถ้าใครที่เป็นแฟนคลับ
อืม
ชาเม่เอง หรือว่าเป็นลูกค้าของเราก็จะสังเกตได้ว่าชาเม่เนี่ยก็จะเหมือนเป็นพัฒนาสินค้ามาออกมาโดยตลอดคือก็จะไม่ได้มีเรื่องของความแบบหวือหวาหรือว่าฉาบฉวยใดๆเลยในในที่ผ่านมานะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยเราก็ตั้งใจที่จะติดต่อผ่านหลังบ้านก่อนว่าเอ๊ะอันนี้มันเป็นซองแบบคล้ายของชาเม่หรือเปล่า
อืม
อาจจะทำให้แบรนด์กระทบและเดือดร้อนได้นะ รบกวนช่วยนำลง รบกวนช่วยลบ รบกวนช่วยชี้แจง แต่ว่าในบางองค์กรในบางหน่วยงานในบางเพจต้องบอกว่าก็น่ารัก
ใช่
แล้วก็รีบแก้ไขให้ทันท่วงทีนะคะ
อืมอืม ใช่ใช่
เราก็ไม่ได้ติดใจ
ค่ะ
เอาความใดๆตรงนั้น แต่ว่าในในบางช่องทางที่อาจจะยังปล่อยให้มีการเอ่อเหมือนลักษณะเป็นลักษณะเพิกเฉยตรง
คือ ค่ะ อืม
อืม
นี้ก็อาจจะต้องเข้าสู่กระบวนการกฎหมายเหมือนกันค่ะ
อ่า อัน
มันมี
อืม
นี้คือจะเริ่มดำเนินการเมื่อไหร่คะสำหรับคนที่แบบไม่ไม่
มันมี
ไม่ลบไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ก็
ก็ดำดำเนินดำเนินการแล้วดำเนินการ
ตอนนี้คือเริ่ม
เอาลง
ค่ะ
แล้ว
เลย
ใช่
ตอนนี้ก็อยู่ใน
จริงๆมี
มีกี่ราย
ในในพิจารณาคดีอยู่ค่ะ
จำนวนเยอะไหมที่ชี้
ลงเลย
หนูไม่ใช่หนูหนูเอาลง
เขาชี้มา
หนูเอาลงแล้ว
อ๋อดูเอาลงแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นเรื่องจริง
เดี๋ยวจะรีบไปลบเลยใช่ไหมคะ
มันมีเยอะไหมมันมีเยอะไหมหลายหลายบัญชีไหมที่ตอน
กี่ราย
คือก็ต้องบอกว่าเราเราอาจจะไม่ได้เห็นเองทั้งหมดอะนะคะแต่ว่า
ก็จะลูกค้าเราจะส่งมา
ลูกค้าเราเนี่ยเป็นผู้ส่งมาแล้วก็คือกว่าที่เราจะไปเห็นนะพูดตรงๆว่าความน่ารักคือลูกค้าเราเนี่ยช่วยไปกันตอบไปตอบกันด้วยซ้ำ
ค่ะ ใช่ ว่าแบบเรากินอยู่นะดีมากเลยไม่มีเรื่องแบบนั้นหรอกลูกค้าเราปกป้องเรามากเราซึ้งใจตรงเนี้ยมากๆครั้งเนี้ยค่ะ
ใช่ เออ อืม ใช่ หรือแม้กระทั่งแบบว่าเอ๊ะแบบนี่ทางแบบบัญชีเหมือนต้องใช้คำว่าอะไรอะเพจเพจนี้แบบตรวจสอบหรือยังคะมันไม่ใช่ชาเม่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือเขาเขาก็มีช่วยเยอะมากแต่ทีนี้ก็ต้องบอกว่าอย่างที่การ์ตูนบอกอะค่ะคือชาเม่เนี่ย
ลูกค้าช่วยเยอะมากค่ะ ค่ะ
<laughs> เราเราเป็นสายมุ่งทำธุรกิจมุ่งทำพัฒนาผลิตภัณฑ์อย่างเดียวคือเราไม่ได้แบบอะไรไม่งั้นสิบสี่
ใช่
สิบห้าปีอะคงได้เห็นถ้าถ้าเราเป็นคนที่ชอบในการที่จะแบบอุ๊ยมีอะไรนิดนึงเป็นเรื่องเป็นข่าวอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่สายของเราอยู่แล้วฉะนั้นแล้วคือขั้นต้นเนี่ยเราพยายามที่จะติดต่อและพูดคุยด้วยเหตุผลดีๆว่าเออเหมือนอันนี้เป็นข้อมูลที่อาจจะไม่ได้
ค่ะ
มัน
ถูกต้องครบถ้วนนะคะรบกวนเอาลงนะคะไม่งั้นมันอาจจะเข้าข่าย
ครับ อ่า
แบบเรื่องกฎหมายอื่นๆที่กรณี
ค่ะ มีทั้งหนังสือชี้แจงมีทุก
ใช่
อ่
อย่าง
มีมีทุกอย่างชี้แจงแต่ทีเนี้ยพอกลายเป็นว่าบางบางบุคคลละกันแล้วก็บางเพจละกันที่ไม่ได้รับฟังเราหรือว่าไม่ได้มองเห็น
า
อืม
เราจริงๆเราก็คงจะต้องเป็นอีกรูปแบบหนึ่งอย่างเงี้
อืม อ
มั
ืม
ยค่ะ
นมันมีวิธีแยกยังไงไหมครับว่าของจริงกับของปลอมเรื่องราคาหรืออะไรฮะเมื่อกี้เห็นบอก
อืม อ๋อเออฝาก
อ่าอันนี้อะไรฝากหน่อย
ค่ะอันอันนี้ฝากเป็นข้อมูลให้กับประชาชนด้วยแล้วกันนะคะเพราะว่าเนื่องจากเอ่อเมื่อกี้นายแพทย์อาจารย์แพทย์ทั้งสองเนี่ยก็ได้มีบอกแล้วว่าสารเสพติดที่มีการเรียกนามแฝงว่าคอลลาเจนเนี่ยนะคะให้ให้ตั้งข้อสังเกตเรื่องของราคาต่อซองนะคะคือซองนึงเนี่ยราคาเป็นพัน
อืม
อืม
พันบาทนะคะคือซองเนี่ยหน้าตาหรืออะไรอย่างเงี้ยคืออาจจะมีหลากหลายแต่ว่าราคาเป็นพันบาทแต่อย่างสมมติถ้าเป็นคอลลาเจนจริงๆของเราสี่สิบเก้าบาทเอง
สี่สิบเก้าบาท
<laughs> คือ
เป็นไปไม่ได้เลยที่จะมีใส่สารอันตรายใดๆค่ะ
ค่ะ ดังนั้นแค่ให้ตั้งข้อสังเกตเรื่องแรกก่อนเลยคือเรื่องราคาแล้วก็คือเรื่องของการปลอมแปลงเรื่องของซองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
หรือว่าให้เลือกซื้อในช่องทางที่น่าเชื่อถือได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเอ่อ
อืม น่าเชื่อถืออืม
official หรือว่าร้านค้าชั้นนำที่เป็นคู่ค้ากับเราเป็น partner กับเราต่างๆนะคะก็ติดตามได้ของเราอยู่แล้วว่า
อืม
ครับ
ของเราหาซื้อได้ที่ไหนยังไงที่น่าเชื่อถือนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือเอ่อถ้าซื้อเป็นบรรจุเป็นกล่องซีลอย่างดีเนี่ยคือเราก็จะมั่นใจได้ในระดับหนึ่งเลยแต่ถ้าใครที่สะดวกซื้อเป็นซองก็อยากให้ให้ซื้อที่ร้านสะดวก
อืม อืม
ครับ
ซื้อหรือเป็น official เราเท่านั้นค่ะแล้วก็เวลาอาจจะต้องสังเกตแบบปลายซองอย่างเงี้ยว่ามีการเคยแบบตัด
ใช่
ตัดหรือเปล่า
แล้วก็แบบซีลอะไรเข้าไปหรือเปล่าตรงนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการสังเกตค่ะ
อืม ค่ะ
ครับ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะสุดสุดท้ายครับสิบสี่ปีชาเม่ครับจะมีอะไรเซอร์ไพรส์แฟนๆไหมครับ
ว้าย
พี่ยาฝากมาครับ
อุ๊ย
อ๋อพี่อาฝากมา
พี่อาฝากมา
รู้มาเลย
รู้หมดเลยอ่ะคุณถ่ายให้คุณการ์ตูนดีกว่าคุณการ์ตูน
อ่ะ
ค่ะก็ก็ก็ต้องต้องฝากตอนนี้ขอขอเป็นกราบขอบคุณลูกค้าของเราในทุกๆท่านเลยนะคะที่ให้การตอบรับแล้วก็ให้การสนับสนุนแล้วก็เมื่อมี
ค่ะ
เรียกว่าเหมือนเป็นวิกฤตในในเรื่องของชื่อเสียงของแบรนด์ที่เราโดนผลกระทบแบบนี้ลูกค้าทุกท่านก็ให้ความแบบเมตตาแล้วก็ช่วยไม่ว่าจะเป็นพี่ๆน้องๆในวงการหรือแม้กระทั่งลูกค้าเนอะแบบคอยคอยออกมา
อืม ใช่ใช่ โอ้น่ารักมาก
สนับสนุนแล้วก็ออกมาบอกว่าแบบทานชาเม่อยู่ชาเม่แบบดีจริงๆเป็นสินค้าที่มีคุณภาพมีความปลอดภัยจริงๆนั่นคือวัตถุประสงค์แรกตั้งแต่วันที่เราเริ่มทำธุรกิจนี้นะคะก็ก็ต้องเป็นการขอขอขอบคุณมากกว่าที่ให้การตอบรับและก็สนับสนุนชาเม่ในทุกๆผลิตภัณฑ์ก็พวกเราก็ตั้งใจพวกเราชาเม่เองก็ตั้งใจที่จะพัฒนาสินค้าที่มีคุณภาพและมีความปลอดภัยและได้มาตรฐานแน่นอนก็ขอให้เชื่อมั่นได้นะคะ
ค่ะ อืม อืม ใช่แต่ถ้าถ้าของเชียร์เชียร์อาจจะฝากในเรื่องของการนำข้อมูลเข้าสู่ระบบในโลกออนไลน์ระบบคอมพิวเตอร์แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนๆดีกว่าค่ะคือการการแชร์ข้อมูลที่มันอาจจะทำให้ก่อให้เกิดความเข้าใจผิดเนี่ยแล้วก็เหมือนสร้างความเสียหายกระทบเนี่ยค่ะคือไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์หรือว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเผยแพร่เล่าข่าวหรืออะไรก็ตามเนี่ยค่ะคือให้ระมัดระวังคือไม่ใช่แค่กับเฉพาะเรื่องของชาเม่นะคะคือกับทุกเรื่องเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยพอผลเสียหายเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันต้องเป็นเรื่องของการดำเนินคดีแบบนี้ค่ะคือมันก็เป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องกระทำแต่ว่าก็ฝากอันนี้เป็นเป็นข้อคิดสำหรับใครที่เป็น นักเม้นต์นะคะหรือว่าเป็นนัก
นักแชร์ใช่ไหมคะ
นักแชร์นะคะใช่ก็ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ฝากช่วยกันแชร์เรื่องราวตรงนี้แล้วกันว่าข้อสังเกตของคอลลาเจนจริงๆที่บำรุงดูแลสุขภาพเนี่ยหรือกับคอลลาเจนที่เป็นสารเสพติดเนี่ยมันมันมีข้อต่างหรือมีอะไรยังไงอะค่ะเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้น่านิ่งนอนใจแล้วก็เป็นภัยสังคมที่น่ากลัวเหมือนกันค่ะ
นักเล่า ค่ะ